สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขู ภวโตปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายายานีกตายาวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัฐายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสาอาคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติ อสมุลละโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโต พรหมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะ ยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัฐายะ อิเมเอกา ทัสสานิสังสาปาติกังขาอธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุสอง สัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุสาม สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่ สัพเพปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุห้า สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่ง สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสอง สัพเพปุริสาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาม สัพเพอรณิยา อเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่ สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้า สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหก สัพเพมนุสสาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ด สัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สามสัพเพอุตตรายะทิสายาสตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายาสตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายาสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายาสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายาสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายาสัตตาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหถิมายะทิสายาสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายาสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่งสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหถิมายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพพาทักขินายะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพพาอุปริมายะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวรา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้าสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะ อริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ มนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหถิมายะทิสายะ มนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะ มนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ วินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหถิมายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตัง วัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโน สุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาติติเจโตสัมภพยาปาทปะริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา หนึ่ง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาม Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สี่ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ห้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เก้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ